กินไม่ต้องกินแล้ว
กิน
ละ เดี๋ยวค่อยจิ้มแต่ก็จะจิ้มเยอะๆ จิ้มนิดเดียวยังหละเลย โอ๊ย ปัดทก ปัดทกขนาด
ด้วย
กูโยหรอกบอกแล้วไงว่ากูเสือก
ก็โตแล้วกินได้ ก็โตแล้ว
เดี๋ยวก็กอเลยแหละเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกินน้ำจนอิ่มเนี่ย ฟาดกูเสือกคอยดู พร้อมนอนแล้วครับ พร้อมต้องสืบฟ้านก่อน
โอลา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  โอลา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 